ตำนานเรื่องเล่า แมงสี่หูห้าตา ที่มาของการที่ผู้ชายรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวง แมงสี่หูห้าตานั้น เป็นสัตว์ในตำนาน มีลักษณะตัวอ้วนเตี้ยเหมือนหมีสีดำ และมีขนยาวสีดำปกคลุมร่างกาย มีหูสองหูและมีตาห้าดวง โดยที่ดวงตาของแมงสี่หูห้าตานั้น เป็นสีเขียว กินถ่านไฟร้อนๆเป็นอาหาร และถ่ายอุจจาระออกมาเป็นทองคำ เรื่องนี้เล่าสืบต่อกันมาในตำนานของชาวล้านนา ทางภาคเหนือ มีการบันทึกเป็นวรรณกรรมสายลักษณะอักษรในใบลาน ซึ่งมีปรากฏให้เห็นตามวัดวาอารามทั่วไป ในตำนานครูบาเจ้าชัยวงศาพัฒนาจังหวัดลำพูน ได้กล่าวถึงสัตว์ชนิดนี้โดยเชื่อมโยงจำนวนสี่หูและห้าตาเข้ากับหลักคำสอนของพุทธศาสนา แสดงถึงหลักธรรมพรหมวิหารสี่และศีลห้า ส่วนตำนานแมงสี่หูห้าตาของวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนั้น เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว และถือเป็นตำนานของแมงสี่หูห้าตา ฉบับที่ถูกต้องที่สุดซึ่งเป็นเรื่องราวของอ้ายทุกกตะ หรือภาษาเหนือเรียกว่าอ้ายตุกกตะ เล่ากันว่าเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว มีเมืองแห่งหนึ่งนามว่าพันธุมติ มีกษัตริย์ปกครองเมืองชื่อว่า ท้าวพันธุมติ ในเมืองนี้มีครอบครัวผู้เป็นพ่อแม่อาชีพรับจ้างเลี้ยงควาย หาฟืน ลูกคนนี้มีชื่อว่าอ้ายทุกขตะ เมื่ออายุสี่ขวบ แม่ก็ตายจากไป และเมื่ออ้ายทุกขตะอายุสิบสองปี พ่อก็ป่วยหนัก จึงอบรมและสั่งเสียให้อ้ายทุกขตะ เป็นคนดีมีศีลธรรม เชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ และสั่งว่า เมื่อพ่อเสียชีวิต ให้นำศพของพ่อเนี้ยไปฝังไว้ในป่าจนกว่าหัวกะโหลกของพ่อจะหลุด แล้วให้นำหัวกะโหลกมาไว้ที่บ้าน พออ้ายทุกขตะอายุได้สิบเจ็ดปี ก็ให้ลากหัวกะโหลกขึ้นดอยทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ถ้าหัวกะโหลกไปติดตรงไหน ก็ให้ฝังแล้วทำบ่วงแล้วดักจับสัตว์ไว้ตรงนั้น ถ้าสัตว์ตัวใดมาติดบ่วงแล้วให้จับมาเลี้ยงไว้ อ้ายทุกขตะทำตามคำสั่งเสียของพ่อทุกอย่าง ลากเอาหัวกะโหลกของพ่อ จนไปติดที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง จึงได้ทำบ่วงแล้วดักจับสัตว์ที่นั่น หลังจากนั้นสองสามวันผ่านไป ปรากฏว่าสัตว์ประหลาดมาติดบ่วงแล้ว ลักษณะตัวดำเตี้ยอ้วนเหมือนหมี ขนยาวสีดำมีหูสี่หูและห้าตา จึงเป็นชื่อเรียกแมงสี่หูห้าตานั่นเอง อ้ายทุกขตะเข้าใจว่าพ่อของตนได้กลับชาติมาเกิดเป็นแมงตัวประหลาดเช่นนี้ จึงได้นำแมงสี่หูห้าตาไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน โดยไม่ให้ใครเห็น แต่เมื่อเอาข้าวเอาน้ำให้มันกิน มันก็ไม่ยอมกิน ครั้นเมื่อถึงฤดูหนาวอ้ายทุกขตะได้จุดฟืนก่อไฟ มีถ่านก้อนหนึ่งกระเด็นออกไปหาแมงสี่หูห้าตา ด้วยความหิวกระหายมันจึงกินถ่านไฟแดงก้อนนั้น อ้ายทุกตะจึงก่อกองไฟ และก็เขี่ยถ่านให้แมงสี่หูห้าตากินอย่างไม่ขาด วันรุ่งขึ้น แมงสี่หูห้าตาได้ถ่ายออกมาเป็นทองคำจำนวนมาก อ้ายทุกตะจึงนำทองคำนี้ไปฝังไว้จนเต็มไร่ ต่อมาท้าวพันธุมติ มีพระราชธิดารูปโฉมงดงามยิ่งนัก ชื่อว่าพระนางสีมา บรรดาเจ้าเมืองต่างๆอยากจะขอไปเป็นมเหสี ท้าวพันธุมติจึงออกอุบายว่า เจ้าเมืองใดสามารถสร้างรางน้ำทองคำจากเมืองของตนมาจนถึงวังได้ จึงจะยกพระราชธิดาให้ แต่ก็ไม่มีเมืองใดสามารถทำได้ จนกระทั่งอ้ายทุกขตะทราบข่าว จึงให้คนไปแจ้งแก่ท้าวพันธุมติว่าสามารถสร้างรางน้ำทองคำได้ จากนั้นได้จ้างชาวจีนฮ่อกลุ่มหนึ่ง มาทำรางน้ำทองคำพาดตามทางยาวสุดลูกหูลูกตา เมื่อพระเจ้าพันธุมติทรงทราบ จึงได้ให้เสนาอามาตย์ไปดู ก็พบว่ารางน้ำนั้นมาจากบ้านของอ้ายทุกขตะ พระเจ้าพันธุมติ จึงสั่งให้ทำถนนไปจนถึงบ้านของอ้ายทุกขตะ เมื่อได้เลิกงามยามดีแล้ว อ้ายทุกขตะจึงได้อภิเษกสมรสกับพระนางสีมา หลังจากได้เป็นพระราชบุตรเขย พระเจ้าพันธุมติจึงถามเรื่องทองคำว่าเจ้าได้มาได้อย่างไร อ้ายทุกขตะได้ตอบว่าได้มาจากแมงสี่หูห้าตา ท้าวพันธุมติจึงสั่งให้อ้ายทุกขตะ ไปเอาตัวแมงสี่หูห้าตา มาให้ดู เมื่ออ้ายทุกตะได้นำเอาแมงสี่หูห้าตามาไว้ต่อหน้าท้าวพันธุมติแล้ว ปรากฏว่าแมงสี่หูห้าตาได้กลัวท้าวพันธุมติ จึงรีบวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ ท้าวพันธุมติวิ่งตามเข้าไป ปรากฏว่า ปากถ้ำได้ถล่มมาปิดทางออก ท้าวพันธุมติถูกขังอยู่ในถ้ำออกไปไหนไม่ได้ ท้าวพันธุมติได้แต่ลงโทษตัวเองว่าเพราะความโลภอยากได้แมงสี่หูห้าตา จึงถูกขังในถ้ำ ต่อมาพอรู้ว่าตัวเองใกล้ตาย ท้าวพันธุมติจึงได้ตะโกนผ่านรูเล็กๆของถ้ำ เรียกเสนาอามาตย์ให้ไปตามพระมเหสีทั้งเจ็ด เมื่อเสนาอามาตย์ได้นำตัวพระมเหสีทั้งเจ็ดมาอยู่ปากถ้ำแล้ว ท้าวพันธุมติ ได้ขอให้พระมเหสีทั้งเจ็ดพระองค์ พากันสละความอายด้วยการเปิดผ้าถุงให้ท้าวพันธุมติดูสรีระของพระมเหสีทั้งเจ็ดก่อนตายเป็นครั้งสุดท้าย พระมเหสีลำดับหนึ่งถึงหกต่างเกี่ยงกัน ด้วยความอายไม่ยอมเปิดผ้าถุง มีแต่มเหสีเมียน้อยองค์ที่เจ็ด ยอมเปิดผ้าถุงให้ดูด้วยความเต็มใจและเห็นใจ ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์มีเสียงหัวเราะจากในถ้ำเสียงสนั่นมากทำให้ก้อนหินที่ปิดปากถ้ำอยู่กระจายออกไป ทำให้ปากถ้ำจึงเปิดออกมา ท้าวพันธุมติจึงหนีรอดออกมาได้ เรื่องราวที่มเหสีองค์เล็กเปิดผ้าถุงให้ท้าวพันธุมติดู เป็นเหตุให้สามีทั้งหลายรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงและถ้ำดังกล่าวได้ชื่อว่า ถ้ำยุบ เมื่อทั้งหมด กลับเข้าเมืองท้าวพันธุมติ สละราชสมบัติให้กับอ้ายทุกตะสืบราชวงศ์ต่อไปและเปลี่ยนชื่อว่า พระยาธรรมิกราช มีการเฉลิมฉลองเจ็ดวันเจ็ดคืน และได้สร้างโรงทานถึงหกแห่ง เพื่อให้ทรัพย์สิ่งของเป็นทานแก่ยาจก คนจนผู้ยากไร้ จากนั้นได้เทศนาสั่งสอนเสนาอามาตย์และชาวเมืองให้ตั้งอยู่ในศีลธรรม มีมรรคแปดเป็นต้น ชาวเมืองพันธุปติก็ดำรงชีพตามวิสัยอย่างสงบสุข พระสงฆ์ได้นำพระบรมสารีริกธาตุนิ้วก้อยข้างซ้ายของพระพุทธเจ้า มาถวาย พระยาธรรมิกราชจึงโปรดให้สร้างวัด ดอยเขาควายแก้ว นำพระบรมสารีริกธาตุดังกล่าวบรรจุใส่ไว้ในเจดีย์ของวัดดอยเขาควายแก้ว วัดนี้สร้างตรงบริเวณถ้ำที่แมงสี่หูห้าตา ได้มาติดบ่วงแล้วนั่นเอง ซึ่งก็คือวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้ว จังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน ในแง่ของความเป็นมาเรื่องแมงสี่หูห้าตานั้น มีข้อน่าสังเกตว่าอาจเป็นนิทานชาวบ้านที่เรียกกันว่าเจี๊ยะ เล่าสืบต่อมากันจนได้รับความนิยม ต่อมามีนักศาสนานำมาเขียนผูกโยงกับคำสอนของศาสนาเพื่อดึงดูดความสนใจจนกลายเป็นชาดก นอกนิบาตเรื่องหนึ่ง ความประทับใจของชาวล้านนาต่อนิทานเรื่องนี้ ทำให้ได้มีการสร้างรูปปั้นของแมงสี่หูห้าตาไว้ที่วัด ดอยถ้ำเขาควายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และชื่อเมืองพันธุมติ ก็เกี่ยวโยงกับชื่อเมืองเก่าของเมืองเชียงรายด้วย ปัจจุบันมีการสร้างรูปปั้นขึ้นตามสถานที่ต่างๆให้คนได้กราบไหว้ขอโชคลาภ ซึ่งบางแห่งสร้างรูปคล้ายหมีตามที่มาปรากฏในคัมภีร์ใบลานต้นฉบับ แต่ก็พบว่าหลายแห่งสร้างเป็นรูปคล้ายๆลิง หรือสัตว์ชนิดอื่น ทั้งนี้อาจเป็นเพราะการถ่ายทอดเนื้อหาอาจคลาดเคลื่อนกันไป และนอกจากนี้ยังมีการสร้างรูปเป็นเครื่องรางให้เช่าบูชา โดยเชื่อว่าแมงสี่หูห้าตาเป็นเครื่องรางนำความโชคดี เนื่องจากถ่ายมูลเป็นทองคำนั่นเอง คาถาบูชาแมงสี่หูห้าตาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ตามความเชื่อของผู้ที่เคารพบูชาเชื่อว่าแมงสี่หูห้าตามีพุทธคุณช่วยเรื่องโชคลาภและเงินทอง ส่วนใหญ่มักมาขอให้เงินทองไหลมาเทมา ทำการค้าขายรุ่งเรือง ยิ่งขึ้น ในระยะเวลาต่อมาจึงมีการนำไปสร้างเป็นวัตถุมงคลเพื่อบูชาร่วมด้วย โดยนิยมท่องคาถาบูชาสี่หูห้าตาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบ พุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้า ตัวข้าอยู่กลางเวเวสิรัตนังปูระโตอาสิมหาราโภภควาตุเม อิติปิโสภควาเงินทองไหลมาอิติปิโสภควาเงินคำไหลมาอิติปิโสภควาเงินทองและเงินคำไหลมาเทมาหาข้าพเจ้าเสมอ หรือสาธุอหังนามามิพระอินทร์อากาเสจะ พุทธทิปังกโรนะโมพุทธายะอิอะระนังอะระหัง กุศลธรรมาสัมมาสัมพุทโธทุสนะโสนะโมพุทธายะพระโสนามะยักโขเมตตามหาราภาปิยงมะมะทัตตะ ปริวาสาโพวสุนีหะเต โนหะตุชยมังครานิ